88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น SHIMANO TRITON TLD 15 นะครับ ไม่มีตัวเกียร์นะครับผม ไม่มีตัวเกียร์ มีคลิกเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ เปิดคลิกเสียงนะครับ นะฮะ เอาออก หมุนเดินหน้าจะมีเสียงแบบนี้นะครับ เป็นเสียงตัวกันตีกลับนะฮะ ยังไม่ใช่ลูกปืนนะครับผม รอกขนาดประมาณ 3O นะฮะ เบรกเป็นเลเวลนะครับผม 3O นี่ก็อยู่สักกลางๆนะ เล่นงานทะเลนะครับ บนเรือบนสะพานนะครับได้นะครับผม จุสาย ตัวนี้จุสายได้เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าอยู่300 เมตรนะครับผม ถ้าเบอร์เล็กลงมาหน่อยก็400 เมตรได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าหน้าตัดของสายนะครับ จะเล็กจะใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็น Made in Japan นะครับ ตัวนี้ไม่มีแคมล็อกนะครับ มีแต่ตัวรอกมาแบบนี้เลยนะฮะ ระบบเบรกก็เป็นเลเวลนะครับ โยกแบบนี้นะครับ กดลงสุดเท่ากับเปิดหน้ารอก นะครับ นะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ หมุนลื่นนะครับ เบรกก็แค่นี้เองนะครับผม ถ้าจะเอาให้แน่นกว่านี้นะครับ ปรับที่ตัวนี้นะครับ มันสามารถปรับตั้งเบรกให้แน่นได้อีกนะครับผม สภาพภายนอกก็ มีริ้วรอยบ้างนะครับ มีคราบมีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังสวยนะครับ โลโก้ก็จะเจือจางไปบ้างแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ผมให้ดู สวยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ งานหนักนี่ก็สบายๆเลยนะฮะ ถ้าดูในคลิปไม่ชัดนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เรามีรูปเพิ่มเติมให้ดูอีกนะครับผม ให้ดูกันแบบชัดเจนจุใจไปเลยนะครับผม
เลือกชมสินค้าหน้าเพจนะครับผมนะ กดเข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วกดตรงคำว่าร้านค้านะครับ จะพบสินค้ามากมายนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ แล้วกดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นสินค้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางเพจลงไว้นะ ทั้งหมดจะเป็นของมือสองนะครับ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าไหนขายแล้วก็จะลบออกไปนะครับ ถ้า สินค้าเข้าใหม่แล้วก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมมีของมากมายนะ ต้องลองกดเข้าไปดูนะครับ ที่หน้าร้านค้านะครับ สนใจชิ้นไหนก็เลือกแล้วก็ทักมาคุยกันนะครับ หรืออยากแบบต่อรองราคาอะไรอย่างนี้ลดได้ไหมสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับผม สินค้าเรามีให้เลือกเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ก็เนี่ยครับตามรูปเลย ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในหมวดวิดีโอก็จะมีคลิปที่ผมทำรีวิวสินค้าเอาไว้ให้นะครับ รีวิวรอกรีวิวคันรีวิวอุปกรณ์แคมป์เดินป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ